สวัสดีคะ่ะสวัสดีเด็กๆที่น่ารักและผู้ปกครองทุกท่านนะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในหน่วยข้าวเรื่องประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวก่อนที่เราจะไปเรียนรู้ประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวกันคุณครูก็มีเพลงสนุกๆที่เกี่ยวกับข้าวและการทำนามาให้เด็กฟังกันด้วยนะคะเดี๋ยวเราไปฟังเพลงกันก่อนเลยคะ่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่ากว่าที่ข้าวร้อนๆในจานตรงหน้าของเราเนี่ยจะถูกรับประทานโดยพวกเราจนอิ่มท้องแล้วเส้นทางของข้าวมีเรื่องราวมากมายเลยทั้งดินน้ำอากาศแรงกายแรงใจของเกษตรกรไปจนถึงประเพณีความเชื่อและความศรัทธาที่ผู้คนมีต่อข้าวผืนนาและเทพผู้ปกปักรักษาทั้งหมด กลายเป็นเรื่องราวที่มีค่าที่ทำให้ข้าวที่เรากินแต่ละคำเนี่ยเป็นมากกว่าอาหารอิ่มท้องเพราะมีวิถีชีวิตของผู้คนความเคารพนบน้อมต่อธรรมชาติและความรื่นเริงยินดีในช่วงเวลาที่เก็บเกี่ยวความสุขในรอบปีประเพณีที่เกี่ยวกับข้าวจะแบ่งเป็นสามช่วง ก็คือพิธีกรรมก่อนการปลูกพิธีกรรมในช่วงเพาะปลูกและพิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยวค่ะเดี๋ยวเรามาฟังพิธีกรรมก่อนการปลูกข้าวกันนะคะก่อนการทำนาเนี่ยหากชาวบ้านเกรงว่าปีนั้นฝนจะน้อย ก็จะมีการทําพิธีขอฝนมักจะใช้วิธีการที่แปลกพิสดารเป็นสิ่งที่ไม่พบเห็นในชีวิตประจําวันการขอฝนมีวิธีการต่างๆเช่นประเพณีแห่นางแมวเด็กๆเคยได้ยินไหมคะนั่นเป็นประเพณีพิธีกรรมขอฝนของเกษตรกรไทยในอดีตพบเห็นได้ในภาคกลางและภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดยเมื่อใกล้ถึงฤดูเพาะปูก แต่ฝนก็ยังไม่ตกสักทีหรือว่าตกช้ากว่าปกติเหล่าบรรดาข้าวในนาพืชในสวนก็จะขาดน้ำแห้งตายทำให้เดือดร้อนกันไปทั่วเชื่อกันว่าสาเหตุที่ฝนฟ้าไม่ตกตามฤดูกาลเกิดความแห้งแล้งมีหลากหลายสาเหตุทำให้ต้องแหนางแมวเพื่อให้ฝนตกลงมาส่วนความเชื่อที่ว่าทำไมต้องใช้แมวขอฝนนั้น เพราะคนไทยในสมัยก่อนเห็นว่าแมวเป็นสัตว์ที่กลัวน้ำกลัวฝนหากฝนตกเมื่อใดแมวจะร้องคนโบราณจึงถือเป็นเคตไว้ว่าถ้าแมวร้องแสดงว่าฝนกำลังจะตกโดยนางแมวที่นำมาแห่ในพิธีนั้นต้องเป็นแมวเพศเมียสายพันธุ์สีสวา่าง เพราะแมวพันธุนี้มีสีขนเป็นสีเทาเข้มคล้ายสีของเมฆฝนและมีแววตาเป็นสีเหลืองอมเขียวคล้ายต้นข้าวในทุ่งนาหรือจะใช้แมวดำก็ได้จำนวน1-3ตัวมาใส่กระบุงหรือตะกร้าแล้วแห่ไปรอบๆหมู่บ้านหากขบวนแห่ผ่านหน้าบ้านใครก็ให้สาดน้ำใส่แมว เพื่อให้ส่งเสียงร้องออกมาจะได้ดนบันดาลให้ฝนตกลงมาตามความเชื่อจนกลายเป็นพิธีแห่นางแมวสืบต่อมานั่นเอง ต่อไปเป็นพระราชาพิธีตรดพนังคันแรกนาขวัญเป็นการรวมพระราชาพิธีสองพิธีเข้าด้วยกันคือพระราชาพิธีพืชมงคลเป็นพิธีสง์จัดขึ้นเป็นการทำขวัญเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆเช่นข้าวเปลือกข้าวเหนียวข้าวฟ่างข้าวโพดถั่วงาเผือกและมันและพืชพันธุ์อื่นๆ เพื่อให้ผลผลิตเหล่านี้เจริญงอกงามและอีกพิธีหนึ่งก็คือพระราชาพิธีจรดพนังคันแรกนาขวัญหรือพิธีแรกนาหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าแรกนาขวัญซึ่งเป็นพิธีพราหมณ์ที่มีมาหลายพันปีและมีในชาติต่างๆเช่นจีนอินเดียเป็นต้น จัดขึ้นเพื่อเป็นพิธีแรกไถก่อนที่ชาวนาจะทําพิธีแรกนาในนาข้าวของตนเองเสมือนหนึ่งเป็นสัญญาณเตือนเพื่อบอกว่าเวลาแห่งการทำนาได้มาถึงแล้วให้ชาวนาเตรียมตัวให้พร้อมในการทำนาสืบเนื่องจากคนไทยบริโภคข้าวเป็นอาหารหลักทั้งยังปลูกข้าวเป็นอาชีพจึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงชีพ เรามาดูพิธีกรรมในช่วงเพาะปลูกกันนะคะเพราะชาวนาเชื่อว่าแม่โพศพช่วยปกปักรักษาต้นข้าวให้เติบโตจึงเกิดพิธีแห่งความศรัทธาในการเรียกขวัญแม่โพศพสู่นาในโบราณพิธีสู่ขวัญหรือทำขวัญข้าวจะทำทั้งหมดสี่ช่วงเวลานั่นคือตอนลงมือไถหว่านครั้งแรกตอนข้าวเริ่มตั้งท้องตอนเก็บ เกี่ยวขนข้าวขึ้นลานและตอนขนข้าวเข้ายุ้งฉางต่อไปเป็นพิธีกรรมเพื่อการเก็บเกี่ยวซึ่งพิธีแรกก็คือพิธีแรกเกี่ยวข้าว เมื่อได้เวลาข้าวสุกพร้อมเกี่ยวแล้วเจ้าของนาจะต้องหาวันดีๆเพื่อทำพิธีแรกเกี่ยวเสียก่อนที่จะเริ่มเก็บเกี่ยวข้าวทั้งผืนนาและเพื่อเก็บเกี่ยวข้าวไว้เป็นขวัญข้าวซึ่งก็คือข้าวมงคลที่ใช้ประกอบในพิธีสู่ขวัญและเป็นสิ่งสำคัญที่อยู่ในพานใบตองที่เราเรียกว่าใบาสี โดยพิธีจะเริ่มด้วยการโปรงข้าวขออนุญาตแม่โพศพว่าจะเก็บเกี่ยวและบรบานให้ได้ผลผลิตดีแม่โพศพปกป้องไม่ให้เกิดอันตรายระหว่างการเก็บเกี่ยวด้วยและเมื่อเกี่ยวข้าวขึ้นลอมเรียบร้อยแล้วจะต้องมีพิธีโปรงข้าวที่นิยมทำในวันอังคารหรือวันพฤหัส,สบดีก่อนที่เราจะนวดข้าวต่อไปค่ะ เรามาฟังประเพณีก่อเจดีข้าวเปลือกกันนะคะประเพณีก่อเจดีข้าวเปลือกหรือบุญข้าวเปลือกเป็นประเพณีที่สืบต่อกันมายาวนานถ้าเด็กๆเ,เคยได้ยินประเพณีขนทรายเข้าววัดประเพณีก่อเจดีข้าวเปลือกก็อยู่ในแนวคิดเดียวกันโดยชาวนาจะนำข้าวเปลือกที่เพิ่งเก็บเกี่ยวใส่ในกระบุงแล้วนำมารวมกันก่อเป็นเจดี เพื่อทำบุญถวายให้กับวัดตามธรรมเนียมว่ากันว่าชาวนาจะปลูกข้าวไว้ทำกินทำบุญและทำทานทำกินก็คือการปลูกกินเองเหลือกินก็นำไปขายเพื่อนำเงินมาจับจ่ายส่วนทำบุญก็คือการถวายวัดแต่ถ้าหากเมื่อถึงหน้าแล้งแล้วข้าวหมดก็ยังกลับมาขอปันที่วัดได้ ส่วนทําทานก็คือการแบ่งปันให้กับคนยากจนเป็นน้ำใจประเพณีนี้จึงไม่เป็นเพียงงานบุญของชุมชนที่ค,ครือืนแต่ยังเป็นวิธีที่ทำให้เราเข้าใจแนวคิดในการอยู่ร่วมกันอีกด้วยค่ะวันนี้คุณครูก็มีเกมภาพตัดต่อสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เล่นกันด้วยนะคะเดี๋ยวเด็กๆด,ดูภาพนะคะว่า ภาพที่เราเห็นเนี่ยเป็นภาพอะไรไหนใครไทยถูกบ้างเอ่ยถูกต้องค่ะเป็นภาพประเพณีแห่นางแมวนั่นเองเดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆเลือกภาพชิ้นส่วนทางด้านขวามือนะคะว่าเป็นชิ้นส่วนภาพกอไก่หรือภาพขอไข่เดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาเด็กๆคิดนะคะ เก่งมากเลยค่ะภาพที่ถูกต้องก็คือภาพกอไก่นั่นเองคุณครูมีอีกภาพหนึ่งคะ่ะเด็กๆดูนะคะว่าภาพนี้เป็นภาพพิธีอะไรไหนใครตอบได้บ้างเก่งมากเลยค่ะ ภาพนี้นะคะเป็นภาพพระราชะพิธีจรดดพระนังคันแรกนาขวัญอ่ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชิ้นส่วนที่หายไปฝั่งทางด้านขวามือเด็กๆคิดว่าเป็นภาพก่อไก่หรือภาพขอไข่คะเดี๋ยวคุณครูจะให้เวลาคิดนะคะ ที่ถูกต้องคือภาพขอไข่นั่นเองค่ะเก่งมากเลยค่ะสำหรับเด็กที่ตอบถูกต้องทั้งหมด2ข้อนะคะวันนี้นะคะก็ลาไปเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกันในหน่วยใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ